คุณผู้ชมเมื่อวานนี้มีข้อสรุปในการหารือแก้ปัญหาโพงพางในทะเลสาบสงขลาเบื้องต้นแล้วนะคะ นั่นก็คือให้มีการตั้งคณะทำงานศึกษาข้อมูลเพื่อที่จะเสนอกำหนดเขตทำประมงพิเศษ ในระหว่างนี้ก็จะไม่รื้อโพงพางค่ะ แต่ว่าข้อเสนอนี้ทางเครือข่ายอนุรักษ์ทะเลไม่เห็นด้วยนะคะ เนื่องจากว่าโพงพางเป็นเครื่องมือประมงที่ผิดกฎหมาย แล้วก็มองว่าชุมชนประมงอื่นๆเกือบ 200 แห่งเนี่ยเขาสามารถทำการประมงด้วยการจับสัตว์น้ำขนาดใหญ่ได้ค่ะ โพงพาง 13 แถว 158 ช่องในทะเลสาบสงขลายังคงตั้งเรียงรายไม่ได้รื้อถอนออกไปนะคะ ถึงแม้ว่าจะครบกำหนดผ่อนผันนำมาสู่การจับกุมเจ้าของโพงพาง และปิดท่าเรือขนานยนต์ ล่าสุดผลการหารือระหว่างชาวบ้านกับจังหวัดสงขลาได้ข้อสรุปเบื้องต้นก็คือชะลอการรื้อถอนโพงพางออกไปก่อน ให้ตั้งคณะทำงานเพื่อเสนอกำหนดเขตประมงพิเศษในพื้นที่ทะเลสาบสงขลา ซึ่งเครือข่ายอนุรักษ์ทะเลไม่เห็นด้วยกับการแก้ปัญหาวิธีนี้ เพราะมองว่าทางจังหวัดสงขลาเพียงแต่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้นค่ะ และโพงพางเป็นเครื่องมือประมงผิดกฎหมาย มีการศึกษาวิจัยแล้วว่าทำลายพันธุ์สัตว์น้ำวัยอ่อน จึงไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ยั่งยืนค่ะ
ถ้าคุณจะให้โพงพางยังดำรงอยู่ก็ต้องมาพูดถึงเรื่องการขยายตาโพงพางที่จับเฉพาะตัวใหญ่อันนี้ทำได้ป่ะนี่ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองในทะเลสาบสงขลานะ มันมีคนที่ทำอาชีพประมงที่เขาจับ สัตว์น้ำด้วยเครื่องมือเฉพาะ จับเฉพาะตัวใหญ่ๆเนี่ยเป็นร้อยชุมชน คุณคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไรล่ะถ้าตรงนี้ถูกทำลายเยอะๆอาชีพตรงนี้จะล้มเหลวใครรับผิดชอบอาชีพพวกเขาล่ะ
ยังพบว่าชาวประมงชุมชนหัวเขาอำเภอสิงหนครยังคงทำการประมงด้วยเครื่องมือโพงพางกันตามปกติ เช่นเดียวกับเรือบรรทุกสินค้าเรือประมงเรือของผู้ประกอบธุรกิจ และเรือของส่วนราชการก็ยังต้องวิ่งในร่องน้ำเดิม ยังต้องหลบหลีกเครื่องมือโพงพางเหมือนเดิมโดยไร้การบังคับใช้กฎหมายค่ะ